จังหวัดเชียงใหม่ของเราค่ะก็ได้พบว่าค่าฝุ่นเนี่ยเกินมาตรฐานไปแล้วนะคะสถานการณ์คุณภาพอากาศในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้พบค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานแล้วค่ะ สถานการณ์ปัญหาไฟป่าหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพิ่มสูงขึ้นเกินค่ามาตรฐานโดยเว็บไซต์ ไอ คิว แอร์ ที่คอยสังเกตการคุณภาพอากาศของเมืองสำคัญทั่วโลกรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ในเขตพื้นที่ตำบลช้างคลานเทศบาลนครเชียงใหม่มีดัชนีคุณภาพอากาศวัดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า และสูงสุดที่อำเภอดอยเต่าวัดได้ สองร้อยห้า อยู่ในระดับสีแดงซึ่งหมายถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
ทางด้านศูนย์อำนวยการป้องกันไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่ครับล่าสุดได้มีการรายงานจุดความร้อนวันนี้ปรากฏว่าเราพบจุดความร้อนกว่า หนึ่งร้อย จุดใน สิบเอ็ด อำเภอครับก็ส่งผลให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและจากข้อมูลสภาพอากาศก็ได้มีการคาดการณ์ว่าในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคมอาจจะเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกันโชกแรงและขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการพกหน้ากากอนามัยออกจากบ้าน
ครับ